โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมบังโตโลตัสเจ้าเก่านะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Mahjong Way นะครับจากที่มีคนคอมเมนต์ขอมาบังก็จัดให้ ไม่มีปัญหานะบังจัดให้ได้ทุกเกมเลยครับขอมาเลยเม้นต์มาเลย เดี๋ยวมาดูอัตราการจ่ายซะก่อนนะครับผม ตามนี้นะครับ ตัวนี้ สัญลักษณ์ Y สัญลักษณ์ scatter จะประมาณนี้นะครับผมนี่ อัตราเวลามันจะจ่ายเวลามันจะแตกก็จะประมาณนี้นะครับผม ฟีเจอร์การหมุนฟรีก็3ตัวนะครับผม โอเคครับผมมาเริ่มกัน ทุน 1,470 บาทนะครับผมกับทุน4กับเบ็ด40 บาทเอ้ยเฮีย กด2รอบเข้าเลย ช่วงนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้นะครับเนี่ยกดรอบเดียว2รอบเข้าฟีเจอร์ตลอดแต่มันก็ไม่แตกให้ วันนี้มาดูกันจะแตกไหม ไป สวยเพื่อน สวยเอ้ยเอ้ย 5,600 โอ้โหสุดยอดสุดยอดไปเลยครับลูกพี่ รางวัลก้อนโตไปแล้ว รางวัลเมกะมาเท่าไหร่วะเนี่ย แต่หมดเท่าไหร่วะเนี่ย 5,000 กว่านะครับผมโอ้โหสุดยอดสุดๆเลยครับนี่ ขออีกขออีกขออย่างนี้ขออีกครับผม สงสัยวันนี้จะได้จบไวนะครับ ได้กำไรทั้งหลายบาทพอถ้าได้อย่างนี้คือ หมุนเสร็จจบเสร็จนี่คือถอนเลยนะครับอย่าเก็บไว้อย่าไปต่อครับ ไปครับผม เหลือ7รอบโอ้โห 6,000 กว่าแล้วอ่ะ อีก5รอบไปขออีกสักชุดเพื่อนสวยๆ ไปต่อดิเพื่อน ไหลต่อดิเพื่อนได้อยู่ได้ตัวได้2ไปต่อเพื่อนเลย ไปต่อเพื่อนโอ้โหสุดยอดเลยครับจังดุงที่สุด ไปต่อเพื่อน ไหลต่อโอ้โหคอมโบอย่างสวยครับไปต่อไหมไหลต่ออีกสุดโอ้สุดตีนครับวันนี้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย สุดยอดไปเลยลูกพี่ โอ้โห สุดๆ แตกดีมากเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห ไปนะ 9,680 บาทแล้วครับ ตอนนี้ได้ต่ออีกไหม เอาเหลืออีก3รอบไป ไหลต่อหน่อยเพื่อนเอ้ย ขออีกรอบนึง อีกรอบนึงก็ยังดีนะเพื่อน แตกอีกรอบนึงสวยๆ โอ้โห สงสัยจะจบแล้วครับผม โอเคครับผม ไป ตามสเต็ปครับผม ถอนครับ ไม่ลองไม่ต่อไม่อะไรแล้ว โอเคแล้ว โอ้โห ได้กำไร 9,696 บาทนะครับผม โอ้โห สุดยอดไปเลยวันนี้ โอเคครับผมก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ยังไงก็มาเจอกัน EP หน้า ชอบเกมอะไรก็เม้นใต้คอมเมนต์บอกมาเลยครับผม เดี๋ยวผมจะจัดให้